แม่ชม โพสต์รูปคู่ น้องเกล แคปชั่นถ้าเธอแปะเบื้องหลังคลิปนั่งริมฟุตปาธ เลี้ยงลูกแบบง่ายๆเป็นธรรมชาติจริงๆสำหรับชมพู่ อารยาและนี่ก็คือรูปที่มาของคลิปที่น้องเกล bye bye แฟนคลับอยู่ริมถนนจนเป็นไวรัล โดยแม่ชมเพิ่งจะโพสต์รูปลงอินสตาแกรมภาพน่ารักๆของแม่ชม น้องเกลกับแคปชั่นว่า ถ้าเธอแป๊ะ แม่ลูกก็คือแป๊ะมาก ไม่มีใครยอมใครเสื้อผ้าหน้าผมใส่แว่นถือกระเป๋าถ่ายรูปกันฉ่ำๆทำเอาแฟนๆคอมเมนต์รัวๆเช่นชอบความเป็นธรรมชาติมากๆค่าถ่ายรูปก็ถ่ายง่ายๆไม่แต่งภาพสถานที่ก็ง่ายๆแต่คนคุณภาพสุดๆค่ะชุดนี้นี่น่าน่ารักโตเล็กกับโตใหญ่ใช่ดาราสาวที่อยู่ในคลิปโบกมือวันก่อนไหมคะที่มาของคลิป bye bye แฟนคลับของดาราสาวนี่เองงงฮ่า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 น่ารักมากๆมากค่ะอารยามินิยกนี้แม่แพ้ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ขับผ่านแล้วดาราสาวชี้เสิร์ฟแฟนคลับบนฟุตบาทชุดนี้นี่เองเห็นเบื้องหลังดาราสาวโบกมือให้ เอฟ ซี ด้วยน่ารักมากกกกค่ะเรียกปุ๊บ bye bye ปั๊บสมกับอันดับหนึ่งเจนึกถึงคลิปไวรัลชุดนี้เลยแม่ชมนั่งฟุตบาทแล้ว ว่าน้องเกลโบกมือให้ เอฟ ซี ที่นั่งมอไซค์ผ่านน่ารักกกนี่เองที่แม่นั่งแล้วเกล bye bye แล้วมีคนนั่งมอไซค์ผ่าน